หลังจากเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะครับได้ซื้อบ้านหรูนะครับหลังละ100 ล้านนะครับเพื่อต้อนรับลูกสาวอีกคนนะครับอีกไม่นานที่จะลืมตาดูโลกงานนี้เนี่ยเจนนี่ก็ได้ตกแต่งบ้านหรูนะครับด้วยตัวเองในแบบที่ชอบโดยล่าสุดเนี่ยเจนนี่ได้อัปเดตนะครับทำรั้วบ้านที่ทำขึ้นใหม่ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็ได้ถ่ายคลิปนะครับหลังจากที่ถูกแฟนๆเนี่ยถามถึงว่ารั้วบ้านเนี่ยทำไปถึงไหนแล้วซึ่งเจนนี่เนี่ยก็ได้บอกว่าตอนนี้เนี่ยกำลังเร่งให้ช่างทำอยู่รอให้เสร็จทีเดียวเนี่ยจะพร้อมโชว์แต่งานนี้นะครับกลับมีชาวเน็ตรายหนึ่งเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์แซะเจนนี่นะครับว่าอวดรวยโดยบอกว่าอวดรวยจริงๆดาราคนอื่นเนี่ยยังไม่อวดเลยงานนี้นะครับเจนนี่เนี่ยก็ไม่ปล่อยผ่านนะครับเจ้าตัวเนี่ยก็กลับได้ตอบว่าซื้อมาหลายบาทจ้าขอทำคอนเทนต์ให้เต็มที่นะคุณพี่อีกอย่างหนึ่งเนี่ยหนูเพิ่งมีครั้งแรกก็คงถ่ายอีกเยอะแหละถ้าไม่ชอบเนี่ยก็บอกได้เลยจ้า เป็นไงล่ะหงายหน้าไปเลยสิเข้ามาคอมเมนต์แบบนี้หาเรื่องโดนด่าอีกแล้วเขาซื้อบ้านทั้งทีก็ต้องถ่ายนู่นถ่ายนี่นะเป็นเรื่องธรรมดาคนทั่วไปอย่างเราบางทีบางคนนะซื้อบ้านนะยังไม่ถึง1 ล้านเลยเขาก็ต้องถ่ายนู่นถ่ายนี่ถ่ายนั่นบางทีการถ่ายมันก็ไม่ใช่การอวดหรอกมันก็แบบว่า ถ่ายให้ชื่นใจความสำเร็จของเราอะไรอย่างเงี้ยอีคนคอมเมนต์น่ะก็ต้องทำใจให้กว้างๆหน่อยนะหัดยินดีกับคนอื่นเสียบ้างมาต่อกันที่1ข่าวนะครับมีกำหนดไปเรียนภาษาที่ประเทศอังกฤษนะครับเป็นเวลา2 เดือนแต่แค่วันแรกๆเนี่ยก็มีเรื่องราวพีคๆให้เป็นไวรัลได้ติดตามกันแบบไม่หยุดเลยนะครับสำหรับนางเอกสาวโบเมลดานะครับที่ล่าสุดเนี่ยครูลูกกอล์ฟนะครับก็ได้โพสต์คลิปคุยกับน้องโบนะครับที่ประเทศอังกฤษพร้อมกับแคปชั่นว่าลูกกอล์ฟเผยเจอคู่ปรับแล้วยันเป็นครั้งแรกที่เจอคนพูดเยอะกว่าตัวเองลั่นขอบคุณน้องโบที่ทำให้คนพบว่าจริงๆแล้วเราก็เป็น introvert โดยในคลิปดังกล่าวเนี่ยพี่ลูกกอล์ฟเนี่ยได้บอกเรื่องราวสุดพีคว่าที่ลอนดอนเนี่ยน้ำก๊อกเนี่ยดื่มได้ปกติอาจจะดื่มได้น้องโบบอกว่าน้องโบเนี่ยก็เลยดื่มน้ำจากฝักบัวซึ่งสาวโบเมลดาเนี่ยก็บอกว่าน้ำจากฝักบัวค่ะเพราะว่าเราเปลี่ยนหัวกรองแล้วคือโบเนี่ยเอาฝักบัวมาเองจากไทยจากนั้นเนี่ยพี่ลูกกอล์ฟก็บอกว่าพี่ก็ว่าได้แหละแต่พี่ยังไม่เคยเจอใครคนไหนที่กินน้ำจากฝักบัวขณะที่โบเมลดาเนี่ยก็เสริมว่ามันเป็น 2 in 1 ไงก็อาบด้วยกินด้วยพี่ลูกกอล์ฟเนี่ยก็เลยทิ้งท้ายว่าพี่ยังไม่เคยเห็นใครทำแต่พี่ไม่ได้แนะนำพี่อยากให้รู้ว่ามันเกิดขึ้นแล้วโอ้โหเป็นยังไงครับเพื่อนๆโบเมลดาของแท้จริงๆนะครับสร้างไวรัลได้ตลอดนี่แค่เริ่มไปนะนี่แค่เริ่มต้นนะโอ้โหแล้วกว่าจะถึง2 เดือนเนี่ยคิดดูสิมันต้องมีอีกกี่ความพีคครูลูกกอล์ฟเตรียมตัวจ้า